รู้ไหมคะ เราทุกคนกำลังสะสมไมโครพลาสติกอยู่ในสมอง ผ่านการกิน การหายใจ และของใช้ต่างๆ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ งานวิจัยในปี 2024 พบว่าเราเหลือเนื้อสมองกันอยู่แค่ 99.5% ส่วนอีก 0.5% กลายเป็นที่อยู่ของไมโครพลาสติกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ไมโครพลาสติกอยู่ในสมองมากกว่าอวัยวะอื่นๆ เพราะในสมองเขามีไขมันเยอะ เลยเป็นตัวนำพาไมโครพลาสติกเข้าไปสะสมได้มากที่สุดค่ะ พบไมโครพลาสติกอยู่ในสมองถึง 12 ชนิด ที่เจอเยอะที่สุดคือโพลีเอทิลีนที่อยู่ในถุงพลาสติก ฉนวน แล้วก็ท่อน้ำค่ะ ไมโครพลาสติกมีขนาดเล็กมากๆ แต่นาโนพลาสติกยิ่งเล็กกว่า และมันแพร่กระจายไปทั่วโลกแล้วค่ะ ที่อยู่ในดินก็ซึมเข้าไปในพืชผักผลไม้ ที่อยู่ในน้ำก็เข้าไปสะสมในกุ้งหอยปูปลา ส่วนที่อยู่ในอากาศเราก็สูดไปพร้อมกับ PM 2.5 ค่ะ แล้วมันแพร่กระจายไปได้ยังไง ก็เพราะพวกเราช่วยกันทิ้งขยะพลาสติก ปีละ 23 ล้านตัน ลงสู่แหล่งน้ำทั่วโลกไงล่ะคะ หรือแม้แต่การซักเสื้อผ้าที่ผลิตจากเส้นใยสังเคราะห์ก็เป็นการปล่อยพลาสติกลงสู่แหล่งน้ำเช่นกันค่ะ แล้วมันส่งผลเสียต่อสุขภาพของเราอย่างไรบ้าง ยังไม่มีข้อมูลชัดเจน แต่อาจเป็นไปได้ว่าจะทำให้ระบบฮอร์โมนของเราทำงานไม่ปกติ เกิดการอักเสบในร่างกาย ส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน ระบบประสาทและสมอง จนทำให้เพิ่มความเสี่ยงการเกิดโรคร้ายต่างๆ ค่ะ ไมโครพลาสติกอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ แต่เราอาจจะพอลดผลกระทบได้บ้าง ถ้าทำตาม 7 ข้อนี้ค่ะ 1. เปลี่ยนมาใส่อาหารและเครื่องดื่มในภาชนะแก้วหรือสเตนเลส 2. เลี่ยงการดื่มน้ำที่บรรจุในขวดพลาสติก 3. เลี่ยงการอุ่นอาหารในภาชนะพลาสติก 4. อย่านำพลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวมาใช้ซ้ำ 5. เลี่ยงอาหารแปรรูปที่ผ่านกระบวนการอุตสาหกรรมเยอะๆ 6. เลือกเสื้อผ้าที่ทำจากเส้นใยธรรมชาติ 7. อันนี้ง่ายที่สุดค่ะ ทำความสะอาดบ้านบ่อยๆ เพื่อลดการสะสมของไมโครพลาสติกในฝุ่นค่ะ หากเพื่อนๆมีแนวทางอื่นๆ ที่จะช่วยกันลดปัญหานี้ลงได้ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ